ดีจ้าเพื่อนสาว
จ้าสวัสดีจ้า
คือว่าไปหาเห็ดอยู่เฮ้ย
โอ้ยหาเฮ็ดกับมันบ่ได้ไปซื่อๆเอ้ยโทรปลาโทรแดดมันบ่ได้ได้ย่างไปโค้งเข้ากับบ้าบออย่างเฮือน
เมื่อวานนี่ติก็ไปไปหาเห็ดอันแคลเซียมอืมเห็ดแคลเซียมแถวป่าแถวปราสาทก็ได้อยู่ได้พอแกงแต่เขาบักแป๊บ
อัน มื้อวานนี่นะก็ไปฮอดพาดเรื่องนะกะบ่ได้ได้บ่ละดอกลบมาเอาได้ทำซ่อนหมู่เดียวได้บักลายบัดนี้สิจูม
เฮ้ยเขาจุดมันเหี่ยวเนาะ
เออมันเหี่ยวหมด
นุ่นปลาติ้วแถวอันหัวอันหัวสวนมันนั่น
เออ
เออเขาไปเบิ่งทางใน
เมื่อวานนี่ข่อยก็ได้ลายอยู่
ได้ได้บ่เห็นแต่นางสีว่าอยู่เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนางสีดูสวัสดีครับเฮ็ดหยังอีน้อย
เออเอาหมู่เดียว
โอ้ยลาบเลือดลาบเลือดอีกแล้ว
คือว่าให้กูมาจับเป็ดตั้งแต่บ่ายสองผู้จนว่าค่ำแล้วได
อ้าวยันมึงบ่มานะยันบ่มานะสวัสดีค่ะยังมึงหาลูกหาเต่าอยู่
<laughs> เสร็จลาบเลือดพี่น้อง นางสิก้อยค่อยใส่ประจำเดือนนะคะ <laughs>
โอ้โหโอ้โห กูบ่อยากเลย
พายุหลังบ้านเหร
เฮ้ย
อย่างแล้ววะ
เฮ้ยมักบินหมากสุบิน
เฮ็ดหยังผู้บ่าว
อย่า
ย่างเป็ดอืมเป็นตาบ่แซ่บให้
อะไรไม่บอก
บ่ได้ไหม
คันค่อยย่างเป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่มีมีผู้สาวแล้วเอ้ยมีผู้สาวแล้วบ่จ้า
บ่
เอาอีกบ่เอ้ย
บ่
โอ๊ยปฏิเสธแบบง่ายๆเฮ้ยบ่ได้เกียรติเต่งเลยเบิ่งเต่งว่าขอถ่ายคลิปเนี่ยเออเอาเอ้ยเป็นผู้สาวบ่พะบ่ปฏิเสธว่าโอ้ยว่าอยากคักเฮ้ยต้องต้องคิดแล้วก็พิจารณาตัวเองได้แล้ว
แน่ยังบ่พิจารณาอยู่
นะ อีเฒ่าค่อยคิดพิจารณาตัวเองได้แล้วจ้า
บ่ได้บูมือบ่
บอกกูยังว่ากูงามอยู่อืม
มันเมิดแล้วเฮาน่ะมันเมิดเมือกแล้ว
โอ้ย
ความงามน่ะมันไป
ยังนะคะยังจ้ะ
ความงามน่ะมันตายไปแล้วมึงว่ามันสิเป็นบ่มื้อนี้นะ
โอ้ย
กูใส่แบบนี้แล้วได้
เป็นอะไรมือนี้มันสิ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมันก็แนวเดิมนั่นแหละ
มันสิได้อีกบ่
ดูถูกเฮ้ย
<laughs>
มึงมาดูถูกกูเด้อมื้อนี้กูบ่ได้เฮ็ดลายมื้อนี้
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งคันกูบ่ดูผิดก็ได้ <laughs> กูมึงนี่ได้จ้าว่าหมู่กันนะพี่น้อง
มื้อนี้เลือดลายนะจ๊ะคันแล้วบ่พอกับเลือดอำมาลาสนำสิเฮ็ดจนมันเป็นพุทธพี่น้องบ่ได้ยอมแพ้เป็ดข่อยก็หลาย
นี่รอบที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ย
เป็ดข่อยก็หลายอยู่
ตัวที่ห้าก็สิตามมารอบหน้าเพิ่นก็สิเฮ็ดเองอีกแก้มืออีกแล้วจ้า
อันนี้ของเอื้อยเพิ่นจ้าเอื้อยเพิ่นเลี้ยงแต่โดนแล้วแต่ยังแต่มีโอกาสได้กินนะคะขอบคุณหลายนะคะขอบคุณนะคะ
แต่มันงาม ไม่นะเอง
เออไม่ไม่
อัน
ทัวได้อีกเลย
ตาเป็ดอยู่
ทัวเอาทัวได้อีกเลย
ก็สิถ่ายจงมันก็พบว่ามากิน
แง่
<laughs> มากินอัน เลือดแปลงหน้าบ้านนางสีฝนตกแห้ง
ก็คือมาได้อยู่นะ
ๆมาเด้อมาเด้อพยาธิ
มาสองเลือบสองรอบ โอ้ยอันนั้น มันเป็ดโอ้โห มาเด้อบะเสือกินเลือดแป้ง เลือดกับเลือดสดๆเลือดอมลา
ไปตามไป <laughs> ยังบ่ได้คิดอยากกินเลือดตัวเอง
แสบแล้วอ่ะ แล้วกระเทน้ำลงบ่เฮ้ย
นางสิเฮ็ด
ให้น่ะน้ำเท่าไหร่
ก็เสียโอ้ย
ย่านกล้องได้มือนี่
อ๋อให้ทายให้กอกระแสนี่ดาราดังก็ได้นะสูเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีเลย โอ้ยโอ้ย คุณซึกแบบจึงได้กับโอ้โหเข้ามาคอกระแจ แบบตื่นเต้น เอาไม่เชียร์จะไม่จำข่อยเว้นที่นั่นแต่มือนี้
เลือดแป้งเลย บัดนี้สิมาผสมน้ำเท่าไหร่บัดนี้นะ
จนได้นอนถ่ากินเลยจ้าเบาเอื้อกับเบาน้ำก็กำลังมา นางเฒ่าบ่มาพี่น้องนางเฒ่านางเฒ่า ตอนมาก็แวะเข้าไปหาแล้วก็นอนเป็นแง่งอยู่หั่นอีก อืม ปัดม้อย ว่าสิถิ่มเงินให้จักร้อยก็ได้เงินก็บ่ได้ถือเงินมานำ
เงินก็บ่มีสมอง
บ่ได้ เงินเงินก็บ่ได้มีจักบาท เออ
ว่าสิปีใหม่กับเงินกราฟก็บ่มี
ยันปังยั่งอยู่เฮ้ยบาทนี่นะ
แล้วว่าจักร้อยมันก็สิน้อยเดี๋ยวว่าเฮ้ย
ถั่วลิสงด้วยจ้าสนามมากเวลาหยำมันนี่ละมันมัน
อ่า มือนี้นะถือว่า ครบจ้ะ
เนาะโอ้
โอ้ย
วันนี้น่ะ
ยเอื้อกับน้ำบ่มา
ใส่ลายเป็นลงขาวได้เฮ้ย
ไทยว่า
ตายเลยลูก ตายลูกสิไปหาซื้อยากิน
<laughs>
ยันมันจะมันล่วงเลยเลยเดี๋ยวนี้นะ
ใส่บอลลูนเนาะ
เออ
ใส่ไปเยอะๆเลยจ้าเนี่ย
นี่ด้วย
นะคะ
ตบด้วย
นี่คือผักหอม
สารแน่
ราดนะคะหรือสาระแหน่
สารแหน่
นะคะจ้า
ตับไม่นี่ของก้อยมา
ใส่หยางงัวหยาคุ้ยลงไปจ้ะนะ
อืม
เป็นไรจ้า
คะ
เซฟซับ
เราพัฒนาแล้วเราไม่กินเฟืองกันแล้วนะคะเรามากินหญ้ากันแล้วทุกวัน
<laughs>
เรากินผักหอม
นี้ จ้า
เลือดนะย่างเยอะเฮ้ยสดแม่โกโก้มันนี่เลือดมันไหลเด้
เดือดไหม นี่ จบจ้า
แต่แต่งหน้าเรียบร้อยมาตักเอาพญาคัน
ตักให้นะ
หัวกินซ้ำใดก็ตักเอาแล้วแหละ
รอแล้ว ลายคนเห็น
ลายกับ
บ่ได้บ่ให้กินได้บ่ให้คันคอยย้ายบ่อิ่ม
นี่นั่นแหละ ว่ายันผู้หญิง
คอยเลือกเอาตัวใหญ่ที่สุดเลยได้นี่นะเออ
ง่ายสุดบ่
จับเองบอกก็จับเอาเองนะ
สามโลครึ่งบ่
เอาปี เออ สามโลหนึ่งขีด
เป็ดนะเหรอ
แล้วมันมีตาเป็นเดียว ปริ้งกระดูกมัน
นี่แต่ว่า แม่น กาว่าเอาคำหนึ่งก็พอจะสิไปขวดเอาหยังหลายปานนั้น
โอ้
โอ
ยคุณมัน้ก็บ่อีกอะข่อย
ยเบิดแล้วเบิดคักๆโอ้ยอ้ายเอ้ย โอ้ยตายแล้วอืม
กินบ่อิ่ม
เป็ดค่อยก็เลือกเอาตัวใหญ่ปานนี้ก็สิบ่อิ่มบ่ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนกลับบ่ย่านบ่
ยาน ยานเขาบ่รัดเชิงปะเจียว
อยู่ใน อยู่ในครัวใดถึงหัวคงหัวขัว เป็นตาย่านคือยังมันโหกเสี่ยวมันเหมือน
ปะเจียวก็ไปส่งแหละไปส่งแม่เสี่ยวแหละ
เจ้าคือใจ เจ้าคือใจว่าบิวแท้ออกจากบ้าน เห็นเมียนว่าไงมี
<laughs> ว่าวิวอะไรได้พี่น้องรู้ไหมล่ะ
โอ้ยเจ้าหลักเคอยู่แท้นะ
ยันผู้ชายบ่เห็นคนค้าก็พอตายห่าแล้ว
อยู่ในครัวยังก็มีประวัติอยู่ ถามน่ะสาวไปงานเออในครัวมีประวัติอยู่ใส่สันวมสันนุ่งสันมาได้เลย
ปิ้งเป็ดนะฮะปิ้งเป็ดแล้วก็ตาเป็ดพร้อมพี่น้อง พอเสียบ่ต่ำอันนี้
ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นนะแต่เกี่ยวตับ
เนาะ เตียวตับ ซิมก่อนพี่น้อง
แล้วเกี่ยวเขา
เมื่อวานนี่เกี่ยวของเบาแป๊บ มันนี่ผัดบ่มัด ยัดเปียกแมบแซบอยู่ นั่งอยู่นอกพี่นะ อยู่ไหนบ่เฮ้ย จังเปิดเพลงจังบ่นะบอก สิเปิดพงเปิดเพลงไม่ใช่เมื่อบอกครับ
กับว่ามึงอ่ะ กูทั้งยางมันกะสิมี
เจ้ากะนอนกับบักบินเลยบ่ได้
ตอบตอบให้น้องเน่กันนอนกับบอกบีมันเข้าไป กรุณาตอบให้น้องเน่ซื้อตอกซอยเน่
โอ้ยยังหลายเนาะเนาะ พี่น้องคนไทย
ก็บ่หลายหนึ่ง มันก็ได้ขายสู้มือสู้มืออยู่ เดี๋ยวสิเปิดแอร์ไว้ก่อน
ใส่หมวกอันนี้แล้วก็ผู้หญิง
บินแป๊บเอ้ยสิแป๊บไปเฮียน
บอก
ไปเออ
ไป
ไปน้ำเบยในล่ะ
สิสอนวิชาไป
อืม
วีซ่าที่งาไปน้ำเบยแน่
บัตรสิว่าจริงอ่ะ
ไม่ไม่
เอามามามาจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นขอขอบคุณเด้อจ้าพี่ลีเด้อค่ะเลี้ยง
จ้าขอบคุณ
โอ้
เป็ด
หลายๆ
ย
ทีมงานแต่ว่าเบาเอื้อกับเบาน้ำน่ะเพิ่นติดฝนมา
จ้า
จับก็บ่ได้
บ่ได้จ้า
ไปจับจะดินเอ้ย
ก็บอกว่าเอื้อยครับเอื้อยคืองามแต่มือนี้
นะคะ ก็กินเท่าที่มาแล้วกันเนาะ
เอ้
ว่าซั่นสิ
พี่น้อง
ยครับขอดูดนมหน่อยครับว่าไปตีบุ้ยปากตี
เออ เอ้ยครับสิกินเนี่ย
บอ สิสอนวิชาอาคม
กินตอบนะ
เอ้ยครับ
สิสอนวิชาอาคมมนต์เฮียเองบอ
ต้องเอามาละ
เอ้ยครับกินอิ่มนี่พาน้องไปแย่ได้บ่ครับนั่นนี่ดูเลย
ค่าตอบ เอาเอา
กินกิน
กินอันนี้
ก้อยคุยจะประจำเดือนนี่ให้เบิ่งเลย
เห็นหน้าแล้วก็สู้
กะปิเอาคือสิหน่อยแค่เอากินเหม็นทุ่มทุ่มทุ่ม
กินเซียวกิน
ประจำเดือนเจ้าคือจีแดงบักท้องมูบักจีขาวเออ
มือนี่บ่ล่องที่มือนี่มือนี่กินหลดแล้วบ่ล่องแล้วเนาะมือนั้นล่อง
ใช้เลยบักนงบักนาวเหรอเฮ้ยเอาขึ้นมาไหมบักพริกบักพาย
อายุกับปี
เมื่อนี้เป็นเด้อจ้า ก็สิเป็นนะก็โทรไปถามน้องสาว
แซ่บ
บ่กินบ่
นี่ดิ
เอาจาน บักวินก็บ่กินบ่
บวงมันจะกินอะไร
กินบ่
บ่กินดิบบ่
บ่กินอยู่
สอนในแม่เซียว
เสียแต่กูเจ็บปาก
เราบ่กินดิบ
กินกินจังพาเอื้อยไปเหี่ยว
กินเลยมืออื่นเอื้อยสิพาไปพุ่นแคมคลองบ้านเฮือนหิน
ไปพังเบิงเอื้อยเหี่ยวกันเชียงเหี่ยวจีจีเนี่ยเอ้ย
ว่า
เอาโลดบ่เฮ้ย
เออกันเชียงจ้วงจ้วงกันยาเอ้ยบ่ยอมนะได้เอ้ยนั่นนี่
กินเอื้อยเอามาลาสิพาไปช่วงเฮือมืออื่น
อืม
บ่ไปบ่
ช่วง ช่วงภาษาโลกกับช่วงคุย
กินอะไรได้พี่น้องเอ้ย
กินอย่าหัวอย่าให้
อะไรใหญ่ห่าง
น่าได้เอ้ยกันจีได้ตอกอยู่แล้ว
ต้องห่วงเลยตั้งเลย
แดงมากเด้
อืมนะยัง
แดงอยู่นั่นนะ
แซ่บไปคนเมื่อ
เอาออกสักจานก่อน
กินล่ะนั่นได้เอ้ยกับจีได้แย่ กับบ่แย่มื้อนี้กับมื้อหน้า
เอากินเป็ดยังอยู่ กินตุยกินแน่นี่มันบ่ได้อันนั้น
กินเอาให้ผัวกินแทนเจ้า
บ่กินบ่กินดิบคือกันบ่
อืมบักนาวใส่
แกงเป็ดนี่
กินช่วงนี้นะกิน
เอาแม่นบ่
อืม
กินกินให้มันเป็นแต่แซ่บดู
กินล่ะกินกินแล้วจังป้าเอื้อยไปขี่ไปโต๊ะ
กินแล้วเอื้อยสิพาไปเก็บถั่ว ปลูกอยู่บ่ปีนี่นะถั่วกะ อยู่
เบิดเนี่ยเราบอกเออได้ไปป้า
เว้ย
เอ้ยพาไปเนี่ยพูนหางนาบ่ได้
เอื้อยครับ
บอกเลยเอาเฮ้ย
ว่าจังซี่
บอก
อืม
มาเลย
ไปเยี่ยวแจ้งในกล่องเครื่องนะก็ได้เฮ้ยจะจุดไปทางหน้าเนี่ยจะเก็บไม่งอดตอด
เอาบักพริกน้ำตอนกินน้ำมันมันมาแซ่บ
ได้มาเลยพี่น้อง เหรอ
อืมกินบักพริกบีบบักน้ำ
แม่ อันนั้นดิ
จิ้มกะปิ อืม
อันทอดทอดอะไรเลยเดี๋ยวทอด
อ๋อ
มันต้องใส่ตัวนั่นได้ครับ
เอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อวันนี้นะสำเร็จรูปแล้วจ้าวันนี้นะคะถือว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ เด็ดจ้า
เอาติ๊บเขาให้เขาแหน่
นี่
เด้นี่เฮ้ย
เอาแม่
ดินละจกทั้งปีก็ได้จะได้ไปทั้งนั้นมันพื้นลมเบื่อได้
กินนะตุยให้กินนะ
มันบริข้าว
ยัง
แซ่บเยอะ
มันบริข้าว
อืม
บ่ได้ตีว่ามันข้าวข้าวก็กินได้กันคือพวกอย่างนี้มันพิษ
ดิบเลยทุกเลยอันนั้นมันน่ะ
อืมอืมแห้งจ้า
มันบริข้าวมันจะ
เขาว่าบำรุงเลือดได้
น่าบริตีว่าเขา
ตีมองใดตีเอื้อยน้อง
เคยข้าวคนนี้ก็ยังพักกระแยงมันลูก
โอ้ย สิว่ายังเล็บน้ำหน้าจนมือลาดลาด ปั่นพักผ้าน้องงัวจะออกก็ยังลาดลาดเห็นมาว่ายังอะไรนั่นนะ
เป็นหน้า
ไม่เห็นนายได้ไปแล้วก็กินคือกันนั่น
บอกเลย มันบอกเคยใช่ไหม
บ่เคยเห็นเขากินนะบ่
บอกเคยหยัง บอกเคยหยัง
บ่เคยกินได้ลาดลาด
บอกเคย บอกเคยเรียนอาจารย์ โอ้ยอย่าพาพาปากเด้อสู
อย่ามาเว้า
นั่น
อย่ามาเว้าโอ้
เอ้า
ลูกบอกว่าอย่ามาเว้าลูกชายว่า
ลูกชายกูเคยนะ
อืม
มือนะกะ
ว่าเจ๊เหรอ
เขาเห็นแต่ว่าก็จังเว้าได้
เขาเห็นบ่จากบ่สู
มือนะ มือนะก็ไปนอนสวรรค์อยู่เนาะบินเนาะอืม
อืมนอนสบายกันสี่ห้าคนเอ้ยบ่อยากว่าพันละนะอันเรื่อง
อย่าว่าอะไรเฮ้ยไปกันไป
ห้องนะ
ไปนอนห้องเดียวนะ
ผู้ชายนะสี่ห้าคนนะ
เออ คุณหญิงกับเขา
คุณนะสี่สิบนาทีละ
บ่แม่นมากแล้วบ่ไปแตะเบิ่งเด้อนั่นนะ
ไปเล่นน้ำกันยุ แพ้ยุ
ขาดเกลือกว่า
บัง
พระเจเนี่ยมันเค็ม มันเค็มมันกับโบแก้มนะวะ
ต้องกินแต่มันเด้อทอดมัน
กินไม่เซียวกินกินให้มันแสบมันนัว กินให้มันอิ่มสมมาม่าไก่นะเออ
กินก็อิ่มแล้วนะ
กินคันแซ่บ
บ่คือกินโค้ยนะกินบ่อิ่ม
กินเลยต่อ
คันแซ่บแบบนี้นะกินอีกเห็ดเป็ดแล้วบัด
เป็นเป็นแล้วว่า ปลาเสือเอ้ยมาเด้อจ้าไปแล้วไปสิบาบ่เอิญเด้อเขาเอิญเลยเด้อปลาเสืออืม
มีแต่ซ้อมเถาเด้อบ่มา
กองลับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
กองลับ กองลับ
อันนั้นแอบถ่าย
แอบถ่ายนะแอบถ่าย
ฮะ
โอ้ยแสบปากเลย
อืมแล้ว
แม่นบ่
เอาแล้ว
ฉากข้างหลังก็สิเป็น
เอ้า
ตอกนะคะ
ต่ออยู่ต่ออยู่
อืม
ผู้ใหญ่อยากตอกก็เชิญมาทางนี้จ้า
ตอก คนละเท่าไหร่คุณพี่
คนละร้อย
อันนี้สามร้อย
คนละสามร้อย
อืมอันนี้
พันละสามร้อยบ่
ร้อยหนึ่ง อืมพันละพันละร้อย
พันละ พันละร้อย
อืมอันนี้คือสามพัน
ตอกให้น้องแน่
อ๋อ กาอื้อตอกไอ้น้องแน่
ต่อก็มีขายพี่น้อง
อืม
มีพอ
เรากินดิบนะ
ไปที่การจับตอกสั่งได้พี่น้องจับคนขายครบทุกวงจร
กินกินผู้ใดมักกินดิบๆแดงๆนะกินเข้าไปอืม
มันก็ยากอยู่นะเฮ้ย
มันข้าวอยู่บ่
เห็นบอก
บอง
มากินเป็นเลยกูนั่นนี่แล้วคือมึงแล้ว
นะอันแรกก็ยังว่าพออยากกินได้นะอยากกินเป็ดเพราะแล้วเราไม่กินนี่นะ
ตำอีทกะกินเบียร์จนเมานะฉันกล้ากิน
อืม
ข้าวสำได้ผักกะแยงกับมีไม่เสี่ยวนะ
ผักกระเยงทูบ่เฮ้ย
อืมผักกะแยงกระทูมาแล้ว
กินผักกระแยงเนาะเฮ้ยว่าแม่ต้มโกบตัวซุป
สำนีเนาะอืม
บ้านอีวุ่นเหมือนกับว่าไปค้อนำในบ้านน้อยอันจกพักวานเฮ้ย
ข่อยกินบ่เป็นพี่น้องข่อยข่อยบ่กินเลือดแปลง
ไปล่างคุย
ข่อยบ่กินแต่ใดข่อยกินบ่เป็น
ไปนั่งคุยกับผู้ชาย
มาแต่บ้านโฮคำเดี๋ยวรถหัวแต่อยากกินโค้ยกันทั้งที่แต่ไปพ่อน้ำน้ำเมียขายนมแต่ที่นั่น แต่ลงไปกินในทุ่งหน้ามันมาดึงจงกูเจอกี่พวงนะเต็มหัวจง
คือบอกอมกินสักก่อน
ตักบ่
ไปขอน้ำเขา
เดี๋ยวไปพ่อน้ำเขา
บ่ได้กูแล้ว
ถ้าไปทำว่าอย่าไปเฮ็ดหยัง
อืม
เอาว่ารถหัวอะไรอยากเป็นน้ำมันก็แรกเสือไปล้างโค้ยผู้อยู่ในรถแล้วบ่ได้กิน โค้ยกับบ่จากว่าพื้นจำโค้ยกับโค้ยบรรลุคำ
สองเฒ่าเพิ่น
ยังอยู่แหละ
แสดงว่าพูดออกบ้านแล้ว
บ่มาฝนหลักทางเพิ่นพี่น้องฝนตกแห้งเพิ่นก็เลยบ่มา
อยากแห้งไปนะไปว่าได้กูอยู่บ้านนะ แล้วเชื่อเช็ดเช็ดกระลูกออก
เจ้าคือบ่ส่วนน่ะสาวข่อยมาในแม่เสี่ยว
ไปแวะมันบ่มา
อาแม่นบ่
ไว้ทิมเงินในจักร้อยผ่อนเงินสดกับบ่มีจักบาท
อืม
โอ้ย
มันโกรธกับผมพี่จ้า
ใบธงใบเท้าหั่นเด้บ่มีใบแดงก็ได้
มันก็โอนให้มันกว่า
อืมก็โอนให้ อืม
มาแล้วเองนะ แซ่บปากเลยนะ
บอกกล้า บอกกล้ากัดกิน
มันจังแซ่บเลยเฮ้ย
อ๋อ
เป็นการเชื่อมหนาใช่ไหม
อืม
ปลาสดกะปิ
มันก็เกี่ยวมากนะ
ไป
แซ่บปะจ้า
ให้ไป
เอ้ยแซ่บกว่านี้ได้
เอาไปแบ่งกัน
อลี
บอกแม่
เสื้อกินบ่ไหม
เออ
ขันกินน้องแห้งแซ่บอันนี้เอ้ยอันนี้เออ
อืม เราเฮ้ยอยู่ให้เป็นแต่ว่าเนาะเฮ้ย
เขาบ่แซ่บกันเขาเองให้เขาแซ่บ
บิน
อืม
โอ้ยเอ้ยกินเป็ดทำนี้กินน่องแซ่บปะนี่เอ้ย
บอกอยู่บินบอกว่าเอื้อยครับเอื้อยครับว่าจังซี่เอื้อยครับ
อันเอ้ยกินเป็ดมันยังเอ้ยยังกว่านี้ฉันกินน่องเอ้ยสิแย่กว่านี้นั่นนี่
เออ
เอ้ยครับล้างถ้วยให้น้องหน่อยครับ
บ้า บ่ต้องมา เอ้ยครับอม อมเงินเนื้อมันออกให้น้องแน่เอ้ยนั่นนี่
ก็
เลยครับล่างขี้
เออ สิ่งที่ถูกต้องนั่นคือเมเซียมาละแล้วเว้านั่นเอออันนั้นคือถูกต้องนั่น
ล่างขี้กระดุยให้ผมนะครับ
เอ้ยลากยางมากอกออกให้น้องแน่ครับบอก
เดี๋ยวผมจะให้กระลุยปู
บอกว่า
เจล่าเจล่า กระแตะกรุยปู
เรากลับผู้เดียวสับมือแรกน่ะไปส่งเล่าโลด
บินชงเออ
เออบิน
มันขับรถ
ได้โลดสิบสิบเจ็ดโปรแม็กหันได้โลดนั่นเอื้อยครับ
สิบแปด
อืม
สิจ่อมาไหนเลยสิบแปด
อืมเราจะเอาสิบ
ไปเด้อร้อยไปรถไปน้ำเอื้อยรถร้อย
ไปโลดบักลา
ตื่นมากกะเลี้ยงงัวบุระตัวกับเอื้อย
เออพอดีแล้วเนาะเฮ้ย
เออ งัวเราก็มีพูนเพื่อนเราก็กำลังสิเฮ็ด
ไปละก็
อืมไปโลด ไปเบิ่งแม่ปิ้งนะ
ไปน้ำเอื้อยรถลาเอื้อยอมกล้วยลางขี่ให้พ่อ
ก็ใจใจขึ้นยังนี่บอก
อันนี้คือโหดลายแต่ล่างก็บ่ เอาเอาเลยสิบัวละวัดทุกอย่างขนาดนั้นเด้อคืออี
กูมือเอ่ยกับพัฒนาอยู่
ยอมเด้อ ถ้าสิได้เมียดีขนาดนี้
มันต้องครบวงจรนะเฮ้ย
หาใช้ได้อีวะเออ
หา
ว่ามันจะตื่นเต้นแต่
เดี๋ยวเบิร์ดเด้อ
เจอหมากเพชรและพริกเพชรแห้งครับ
แล้วกรรมการ
วันนี้เห็ดอุ่นไปมัน
มันจบก่อน พี่น้องจ๋าใครซ้ำนี่จ้าอีกจะบ้านหนึ่งจะเป็นเมื่อจ้า
บกไว้
จ้า
ผักใหญ่
ตั้งจบใจ
จ้า
จ้า